อันแน่คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้พี่หมอทายใจเลยว่าคุณกำลังกังวลใจเรื่องการเงินอยู่ใช่หรือเปล่ากำลังเครียดกำลังแบบหนี้สินก้อนนี้มันจะแก้ไขได้ไหมการเงินก้อนนี้มันจะแก้ไขปัญหาได้ไหม ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและนึกถึงจำนวนเงินหนี้สินของคุณไว้ตอนนี้เลย และดูคลิปนี้นะดูให้จบนะคะและก็ก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะอ่ะ พร้อมหรือยังพร้อมไปกันเลยตั้งจิตอธิษฐานให้คำแม่นให้คำทำนายนี้ออกมาแม่นยำแล้วก็การเงินหนี้สินสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้จะแก้ไขปัญหาได้ไหมจะผ่านพ้นไปได้ไหม มาดูกันค่ะตั้งจิตอธิษฐานดีๆแล้วก็ หลับตาเลือกไพ่ เหมือนเดิมสามใบไม่รู้หยิบสุ่มๆเหมือนกัน ไม่ได้ตั้งใจเลือกใบไหนนะคะเขาบอกว่าว้าวหกไม้เท้าอดทนหน่อยนะ คุณจะผ่านไปได้ความอดทนความพยายามของคุณนี่แหละจะทำให้ปัญหาทุกอย่างผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะคุณจะมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้คุณจะมีทางออกคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะแล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามาขึ้นไพ่ใบนี้คุณเหนื่อยมากๆอ่ะเหมือนแบบเหนื่อยมาสุดทางไม่ไหวแล้วมันจะมีอะไรที่แย่มันมีอะไรที่หนักกว่านี้อีกไหม เหนื่อยมากค่าใช้จ่ายเยอะมากหนี้สินเยอะมากบางทีรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยไพ่แปดถ้วยบอกว่าอย่าท้ออย่าเหนื่อยตราบใดที่คุณมีกำลังใจมีพลังใจที่ดีหนี้สินก้อนนี้ที่คุณมีอยู่มันจะหมดไปมันจะเบาบางมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาตราบใดที่ไม่เหนื่อยไม่ท้อไม่สิ้นหวังคุณยังจะโชคดีเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินอยู่อย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นให้กำลังใจตัวเองหนักแน่นกับตัวเองหน่อยแล้วก็โอบกอดตัวเองให้เป็นมีพลังงานบวกให้เยอะหนี้สินคุณจะหมดไปได้อย่างแน่นอนเพราะว่าคุณมีกำลังใจที่ดีคุณก็จะได้ทำงานหาเงินมีไอเดียดีๆเข้ามาหนี้สินหมดอย่างแน่นอนเชื่อพี่หมอมาดูใบสุดท้าย ว้าวไพ่เหรียญไพ่เหรียญบ่งบอกถึงความโชคดีเรื่องการเงินนะเด็กถือเหรียญแปลว่าคุณมีโอกาสจะมีเงินเข้ามาแบบฟุกๆหรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือแบบไม่คาดหวังหรือคนที่ปฏิเสธในการช่วยเหลือของคุณจะกลับมาช่วยเหลือคุณอีกครั้งนะคะแล้วก็การเงินหนี้สินคุณตรงนี้จะหมดไปอย่างแน่นอนแล้วก็จะมีโชคลาภราบลอยมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กกุมารตะไคร่ให้โชคมีโอกาสได้อะไรแบบฟุกๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นผ่านมาแล้วให้หนี้สินหมดไปให้คุณโชคดีให้เรื่องการเงินให้ข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาสำหรับคุณในเร็ววันพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้